เราเข้าเว็บเขตบ่อยไหมนะ เรารู้ข้อมูลเกี่ยวกับเขตของหมู่บ้านเราจากนิติเพียงเท่านั้น ถ้าคนที่อยู่ตามซอยก็คือการรอเสียงตามสาย แต่ด้วยภาระหน้าที่และการงานทำให้เราพลาดเสียงตามสายไปมากแค่ไหนกัน ถ้าเราจะหาข้อมูลเกี่ยวกับเขตเราต้องไปที่ไหน ปัญหาในปัจจุบันคือไม่มีการแจ้งเตือนฉุกเฉินหรือการแจ้งเตือนเนี่ยทำได้อย่างไม่ทั่วถึง ไม่มีการแจ้งเตือนกิจกรรม รวมถึงการแจ้งเตือนกิจกรรมของหน่วยงานรัฐที่ไม่ทั่วถึง ดังนั้นกลุ่มเป้าหมายของพวกเราก็คือทุกคนที่อยู่ในกทม ที่อยู่อาศัยในระยะยาวและระยะสั้น โดยคอนเซปต์ของพวกเราก็คือ one stop service ที่ยกระดับให้ทุกคนที่อยู่ในกทม รู้จักกทม และเขตของตนเองได้ดียิ่งขึ้น เกิดเป็นแอปพลิเคชัน mybkk แอปที่เกิดมาเพื่อชาวกรุงเทพทุกคน
แอปพลิเคชันของเรานะคะ ก็จะร่วมมือกับแอปพลิเคชันก่อนๆที่เคยมี โดยการสร้างรายได้ของเราก็จะเกิดจากการที่ให้ภาคเอกชนเข้ามาจองพื้นที่ในการโปรโมทกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในกรุงเทพค่ะ
mybkk จะเปิดให้ทั้งประชาชนคนกรุงเทพทั่วไปหรือหน่วยงานมาใช้ โดยจะต้องลงทะเบียนการใช้งานผ่านแอป โดยฟีเจอร์หลักๆจะมาจากการแจ้งเตือน จะแบ่งออกเป็นแจ้งเตือนฉุกเฉินและแจ้งเตือนกิจกรรม ก่อนจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้ต้องไปเลือกเขตที่ต้องการรับแจ้งเตือนในแผนที่กรุงเทพก่อน สำหรับการแจ้งเตือนฉุกเฉินก็จะครอบคลุมไปกับภัยธรรมชาติ เตือนล่วงหน้าเช่นตัดตัดน้ำเพื่อซ่อมท่อหรือฉุกเฉินหม้อแปลงระเบิด ในส่วนของแจ้งเตือนกิจกรรมก็เช่นกัน และต่อไปในการจองคิวเขต ในขั้นตอนแรกก็จะลิงก์ไปกับแอป บี เอ็ม เอ คิว รวมถึงเรามีเบอร์โทรฉุกเฉิน และมีข่าวสารต่างๆที่เอกชนได้มาจ้างลงเอาไว้ และการแจ้งปัญหาที่ชาวกรุงเทพได้พบในขั้นแรกก็จะลิงก์ไปกับ ไลน์ โอ เอ เพื่อนชัชชาติ และในส่วนของหน่วยงานที่มาใช้แอปนี้ จะสามารถติดตามกิจกรรมที่ที่ลงโปรโมทเอาไว้ โดยที่แจ้งเรื่องไปกับแอดมินของเราเพื่อดำเนินการ และแนวทางของแอป mybkk ในเบื้องต้นจะใช้ภาษา Flutter ในการพัฒนาแอปต่อไป สำหรับวันนี้ Investor Assemble ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ